สวัสดีครับอยู่กับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับวันนี้ก็จะพา มารับชมตัว D100 เอ้ยไม่ใช่ D900 งาน Modify นะครับเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการ Modify เบื้องต้นนะครับเนาะ ก็ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างคมพาวเวอร์ซิ่งด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม ก็ไม่พูดมากเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะด้านหลัง ตัวนี้เป็นงานที่ทำการ Modify เรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับผมก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรามีการเปลี่ยน L Low Pass Inductor ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม ความจุ capacitor 2 ตัวนะครับในช่วงของ การ เก็บประจุไฟในส่วนของที่อยู่กับชิปขยายนะครับ แล้วก็เพิ่มพัดลมระบายความร้อนตัวนี้ใช้เป็นพัดลมขนาด 2 นิ้วนะครับ โอ้ไม่ใช่ 2 นิ้วมันเป็นขนาด40 40 10 4010 นะครับมันจะกว้าง 40 แล้วก็สูง 10 นะครับ 10 มิลนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะใส่ได้พอดีถ้าใช้ตัวที่มันใหญ่กว่านี้มันจะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะติดมันใส่ได้นะแต่มันยื่นออกมาตรงตัวนี้ ตัว ขันยึดน็อตลำโพงเรานะครับทำให้มันไม่พอดี ที่พอดีก็คือขนาด 40 ขนาด 40 10 นะครับก็คือมีความกว้าง 40 ยาว 40 แล้วก็สูงแค่ 10 นะครับเพื่อนๆเนาะใส่ได้พอดีเลยนะครับใช้เป็นแรงดัน 24 โวลต์นะครับแล้วก็ยึดน็อต ตัวเกลียวเข้าไปตรงนี้นะครับยึดเข้าไปกับซิงค์ได้เลยนะครับผม ในส่วนของปา capacitor ตัวนี้นะครับ capacitor ตัวนี้จะเป็นค่า 35 โวลต์ถึง 50 โวลต์ความจุ 1,000 ไมโครฟารัดนะครับซึ่งของเดิมจะเป็น 35 โวลต์อยู่ที่ 470 ไมโครฟารัดนะครับอันนี้เราก็เพิ่มเป็น 1,000 นะครับเพิ่มความจุให้เหมาะสมพอดีนะครับเนาะ นี่นะครับหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมไปเอาตัวที่ยังไม่ได้ทำให้ชมอีกแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ เหมือนของ D800 นะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับ ครับโอเคนะเพื่อนงานของเดิมนะครับของเดิมก่อนโมจะเป็นตัวนี้เนาะนี่หน้าตา ส่วนตัวนี้ modify แล้วนะครับ เห็นความแตกต่างกันแล้วเนาะ นะครับด้านบนนี้งาน modify เรียบร้อยนะครับ งานล่างก็คืองานเดิมๆนะเพื่อน capacitor ที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับตัวนี้จะเป็นแรงดันรับแรงดัน 35 โวลต์ที่ 470 ไมโครฟารัดนะครับ เนาะ ของงาน modify ตัวใหม่เรา ผมจะตัวนี้ผมใส่ตัว 35 โวลต์นะครับแล้วก็ 50 โวลต์ 1,000 ไมโครฟารัด แบรนด์เกตดิจิคอนนะครับเกตออดิโอแท้นะครับเนาะอันนี้งานหมู่เนาะ แล้วก็ตัวเปลี่ยนอีกจุดหนึ่ง ตัว L ตรงนี้นะครับ เรียกตัว L แรงดันช่วงเบสนะครับฝั่งขอบสุดนะครับเพราะว่าช่วงเบสเขาอยู่ตรงนี้ S บวก S ลบนะครับ ค่าเดิมเขาจะเป็น ค่าเดิมจะอยู่ที่150นั่นเพื่อน นี่150นะครับค่าเดิมเท่ากันหมดเลย ช่วงเบสกลางแหลมนะครับค่าใหม่เราก็ใส่เป็นตัว220ถึง450นะครับ นี่นะตัวนี้เป็น220นะเพื่อน220กระแสอยู่ที่3แอมป์ขึ้นไปนะครับของเดิมมันก็จะเป็น150นะครับ ของใหม่เป็น220หรือใส่ได้ถึง450นะครับที่แนะนำ ในช่วงเบสแล้วก็ลองโมแล้วก็ฟังเสียงกันดูนะครับ220 330 450นะครับลองดูแต่ของช่างคมใส่ไปที่220นะครับผมมองว่ากำลังพอดีนะครับเพิ่มแรงจากตัวเดิมมาอีกประมาณเกือบเท่านึงนะครับประมาณ 0.5 เท่าเสียงมันจะไม่เพี้ยนเยอะนะครับ ด้านในก็จะเป็นทรงนี้นะครับ capacitor เนาะ ตรงนี้จะเอาออกยากหน่อยนะเพื่อนๆต้องให้ระวังมากๆเลยถ้าใครจะบัดกรีถ้าไม่มีความรู้นี่ อาจจะพังได้นะครับเพราะว่า ช่องการ บัดกรีออกเนี่ยมันมี IC เล็กๆอยู่ข้างๆด้วย ระวังถ้าโดนในพวกนี้แล้วมันมีพวก ขี้ตะกั่วไปจ้ำสองขั้วระหว่างกันในช็อตได้เลยนะครับถ้าช็อตนี่คือพังเลยนะใครไม่มีความรู้ความสามารถผมมองว่าค่อนข้างจะยากในการถอด ตัว L หรือว่า inductor ตัวนี้ออกไปนะครับระวังนิดนึงนะครับ การเอาสองตัวนี้ออกเราต้องถอด zinc นี้ออกก่อนเนาะ capa ออก zinc ออก capa ออกนะครับแล้วให้ถอด ทีละตัวนะครับโดยการหยอดตะกั่วลงไปขาฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ครับแล้วค่อยๆใช้คีบแล้วค่อยดึงดึงดึงครับ นิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีบัตรกีด้านล่างออกทำให้ทำการถอดยากมากนะครับ ส่วนในตัวบัตรของ capacitor เนี่ยเราสามารถที่จะบัดกรี ขามันด้านล่างได้เลยตรงนี้นะครับบัดกรีออกได้เลยแล้วก็ใช้ที่ดูดตะกั่วที่มันติดในรูออกนะครับเมื่อดูดออกแล้วมันก็จะสามารถใส่ได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเหมือนตัวนี้เนาะ เราใส่เข้าไปขั้วบวกขั้วลบ ก็แถบนะครับให้จำไว้ว่าแถบสีดำเนี่ย ฝั่งที่มีแถบเนี่ยเป็นขั้วลบเสมอนะครับอันนี้เหมือนกันมันจะสลับด้านกันนะครับระวังดีๆแต่ถ้าเป็นคาปาตัวเดิมเราจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหมครับว่าฝั่งไหนมันบวกฝั่งไหนมันลบนะครับ ก็ ตรงนี้เลย มันเป็นคาปาปอกสีเขียวนั้นเพื่อนแล้วก็จะมีขีดสีเหลืองอยู่ ไอขีดสีเหลืองเนี่ยแหละมีสัญลักษณ์ลบอยู่ฝั่งนี้คือฝั่งลบเสมอนะครับเนาะ คาปาตัวแรกก็คือฝั่งลบหันออกมาข้างนอกคาปาตัวที่2ฝั่งลบเราก็มาสังเกตว่า เขตสีเหลืองเนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนอันนี้มันอยู่ฝั่งนอกเนาะก็คืออยู่ฝั่งนี้นะครับเวลาเราเอาของใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยเราก็จำขั้วดีๆแล้วก็ใส่เข้าไปให้เหมือนเดิมนั่นเองครับ การทำก็จะประมาณนี้ครับไม่มีอะไรยากนะเพื่อนๆแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายนะครับลองดูดีๆ ส่วน เขาเรียกตัวหัวแรงบัดกรีไฟคุณต้องแรงจริงๆไฟแรงสม่ำเสมอในการ จี้ตะกั่วให้ละลายลงไปแล้วก็ดึงๆออกนะครับ คลิปนี้อธิบายอาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะทำให้แบบ ทำเป็นตัวอย่างอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้มัน เบื้องต้นละกันนะครับเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับในส่วนของตัวชิ้นงานที่ช่างคมทำเสร็จแล้วเนี่ย ใครสนใจที่อยากได้ไปนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ตัวแรง 200 วัตต์แท้นะครับชิปเดียวกับ TB21 เลยมี2ชิปขยายด้วยนะครับผม เอาไปขับเบส1ตัวเอาไปขับ กลางแหลมอีก1ตัวสำหรับชิปขยายนะครับ TBA 3231660 นะครับ ถือว่าสุดยอดสามารถลง2โอห์มได้ไว้คู่ได้เลยเพราะว่าติดตั้งพัดลมให้แล้วนะครับติดตั้งพัดลมให้แล้วไว้คู่ได้เลยนะครับ ส่วนดอกลำโพงที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นพวกโครงปั๊มไปก่อนละกันโครงปั๊ม4โอห์ม100วัตต์ถึง200วัตต์นะครับ6นิ้ว 6.5 นิ้ว8นิ้วนะครับผม10นิ้วนี่ผมยังไม่แนะนำให้ไปขับหรอกเพราะว่ามันอาจจะขับไม่ไหวเนาะ แต่ถ้าเป็นดอกโครงปั๊มธรรมดาดอก200วัตต์ขับได้นะขับได้10นิ้วนะ แต่ต้องใช้สเปคดอกให้พอดีนะครับผมนะโอเคในส่วนงานสำหรับใคร ทำไม่เป็นกลัวพังเนี่ยก็อยากสั่งเป็นสำเร็จที่ช่างคม modify ไปแล้วก็ มีนะครับมีก็ตัวหนึ่งก็จบอยู่ที่1690นะครับรวมส่ง1690รวมส่งครับสนใจสั่งซื้องานก็ ทักเข้ามาที่ไลน์กับเบอร์โทรหน้าโปรไฟล์นะครับที่ให้ไว้นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับผม ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่จะ ติดต่องานก็ติดต่อมาทาง ID Line ได้เลยนะครับส่วนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคมซ่าเรซี่สาวให้ด้วยนะครับเผื่อรอบหน้าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ